ช่วยทำให้ลูกค้านะรู้จักร้านของเราได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ระวังให้ดีในช่วงนี้จะมีการสับสนนะเป็นเรื่องธรรมดานะเราต้องระวังในจุดๆนี้นะครับ สวัสดีครับมาพบกับช่องลุงตั้ม Channel ครั้งนะครับ วันนี้นะครับพาเพื่อนทุกคนมาอยู่ที่ร้านเหมือนเดิมครับร้านพัดพลอยรุ่งเรืองการค้านะครับและวันนี้นะครับก็จะมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับร้านขายของชำนะครับที่เป็นร้านธงฟ้าที่สามารถรูดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้นะครับวันนี้ก็จะมีข้อดีข้อเสียที่ผมประสบพบเจอมาตั้งแต่เราทำร้านธงฟ้ามาเลยทีเดียวนะครับแต่เพื่อนๆที่ยังไม่รู้ขั้นตอนเกี่ยวกับการสมัครร้านธงฟ้านะครับกลับเข้าไปดูในช่องลุงตั้ม Channel ได้เลยนะครับว่ามีขั้นตอนและเอกสารอะไรบ้างนะครับที่จะสมัครเป็นร้านธงฟ้าเพื่อสร้างรายได้ที่ ยั่งยืนและก็สม่ำเสมอในแต่ละเดือนนะครับแล้ววันนี้นะครับผมมี ข้อดีข้อเสียมาเล่าสู่กันฟังนะเดี๋ยวเราไปเลยกันเลยดีกว่าจะเสียเวลานะครับ ข้อแรกนะครับผมคือว่ามันสามารถเพิ่มยอดขายได้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆที่ยังไม่เป็นร้านธงฟ้าอย่างนี้นะครับก็มันเป็นเหมือนขายของธรรมดาเนาะแต่เข้าโครงการของร้านธงฟ้าประชารัฐที่สามารถรูดบัตรคนจนได้เราก็สามารถเพิ่มรายได้จากในส่วนของยอดบัตรรูดของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้นะครับก็มีบัตรแต่ละบัตรก็จะมาสองร้อยและสามร้อยดังนั้นนะครับมันก็สามารถที่จะเพิ่ม รายได้ให้กับเรานะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เปิดร้านขายของชำก็สามารถไปสมัครสมัครได้นะครับผมว่าต่อไปนะครับก็อีกข้อหนึ่งก็คือข้อที่สองไปเลยนะครับก็คือ พูดถึงย้อนไปนะครับตอนที่ผมเปิดร้านแรกๆก็ไม่มีใครที่จะรู้จักเนาะในละแวกชุมชนนี้เราก็ใช้ลักษณะของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยช่วยทำให้ลูกค้านะรู้จักในละแวกนี้ตอนนั้นยังไม่มีร้านไหนนะครับที่มีบัตรสวัสดิการทำให้ลูกค้าในละแวกชุมชนในละแวกตำบลของที่ผมอยู่เนี่ยนะครับลูกค้าก็ได้เข้ามาใช้บัตรสวัสดิการทั้งนอกตำบลก็เข้ามาใช้บัตรสวัสดิการทำให้เป็นที่รู้จักได้อย่างรวดเร็วแต่ถ้าพูดถึงปัจจุบันก็เดี๋ยวนี้ร้านบัตรสวัสดิการมันมีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับทุกชุมชนทุกหมู่บ้านเลยก็ช่วยได้นะครับเกี่ยวกับทำความรู้จักให้เร็วมากยิ่งขึ้นแล้วก็มาใช้จ่ายในร้านของเรานะครับแต่แค่เราต้องเตรียมสินค้าให้พร้อมกับความต้องการของลูกค้าเท่านั้นเองนะครับก็มีประมาณนี้นะข้อสองต่อไปไปข้อสามดีกว่าครับผม แต่ก่อนอื่นนะครับการที่ก่อนเราที่เราจะมีการันตีรายได้ที่แน่นอนในแต่ละเดือนนั้นเพื่อนๆต้องหาฐานลูกค้าเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ได้ก่อนนะครับเพราะว่าการเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเขาตอนนี้ร้านก็เปิดขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะเนาะร้านไหนร้านไหนก็มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐดังนั้นนะครับการเอาใจใส่และการ take care ในการดึงลูกค้าให้มาอยู่ที่ร้านเราและก็ทุกๆเดือนเขาก็จะมาใช้บัตรที่ร้านเรานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญต้องมีสินค้าที่เขาต้องการเนี่ยนะก็มีสินค้าให้ครบให้ลูกค้าได้เลือกได้อย่างหลากหลายนะครับก็สามารถการันตีรายได้ของแต่ละเดือนถ้าหาฐานลูกค้าประจำเกี่ยวกับรูดบัตรสวัสดิการได้นะ ก็รายได้ก็สม่ำเสมอทุกเดือนนะครับเราก็สามารถขยายกิจการและก็ดำเนินกิจการต่อไปได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นนะก็ข้อดีของร้านสวัสดิการก็ยังมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปจะไปดู <laughs> ข้อเสียหรือว่าข้อสังเกตดีกว่านะครับไม่ถึงว่าเป็นข้อเสียเสมอไปแต่ว่าถ้าเราบริหารจัดการได้นะครับมันก็จะฉลุยแน่นอนนะครับไปไปดูข้อสังเกตกันดีกว่าที่ผมพบเจอนะครับไป เป็นร้านธงฟ้าตอนแรกๆนะครับมีความรู้สึกว่าลูกค้าเนี่ยมีการเรียกร้องก็คือตอนนั้นผมก็ไม่ได้มีค่าที่เยอะขนาดนี้นะครับก็มีการ request หรือว่าเรียกร้องเข้ามาว่าอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้นั่นนะครับก็อย่างว่านะครับเราก็อยากที่ให้ลูกค้าเนี่ยมาใช้บัตรสวัสดิการหรือว่าบัตรบัตรคนจนเนี่ยอยู่ที่ร้านเราดังนั้นเราก็ต้องไปหามานะครับเดือนต่อไปเราก็ไปหามาอยากได้กระติกน้ำหามาอยากได้ตะกร้า หามาอยากได้เอ่อ กระทะเราหามาเป็นไงล่ะครับเต็มร้านก็บางสิ่งบางอย่างเราที่มันไม่ค่อยเสียเนี่ยเราไม่ค่อยเสียหมายคือว่ามันไม่หมดอายุนะเราก็สามารถที่จะเอามาสต็อกแล้วก็เพิ่มขนาดของร้านก็ได้นะครับแต่ว่ามีช่วงหนึ่งก็มีลูกค้าจากต่างตำบลเนาะเข้ามานะครับ request เกี่ยวกับผงชูรสยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งแต่ทีนี้เรามีขายยี่ห้อหนึ่งแล้วผมก็ไปจัดมาครับแล้วก็หลังจากนั้นร้านธงฟ้าเนี่ยมีการเปิดมากยิ่งขึ้นเนาะทำให้ลูกค้าในส่วนของต่างตำบลเนี่ยไม่เข้ามานะครับทางที่ฐานลูกค้าของเราเนี่ยอยู่ในตำบลนี้เนาะเขาก็ใช้ผงชูรสยี่ห้อหนึ่งแต่ที่ request ใหม่ยี่ห้อหนึ่งที่ request ตัวนั้นนะครับขายไม่ออกเลยและก็หมดอายุไปก็ต้องทิ้งไปนะครับถ้าเกิดเราจัดมาได้เราก็จัดมานะครับแต่ว่าลักษณะตอนนี้เราก็มีประสบการณ์มาหลายปีนะครับเกี่ยวกับร้านธงฟ้าดังนั้นฐานลูกค้าเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็อยู่ในละแวกที่เป็นลูกฐานลูกค้าเงินสดอยู่แล้วค้าทั้งเงินสดทั้งบัตรสวัสดิการนั้นเป็นฐานลูกค้าเดียวกันพวกสินค้า request เนี่ยตอนนี้ได้อยู่ที่ลงตัวและรู้แล้วนะครับว่าลูกค้าของเราเนี่ยต้องการแบบไหนนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดร้านใหม่เนาะก็จะมีลูกค้าเข้าไป request อยากในดูในนี้แน่นอนนะครับเพื่อนๆก็จัดมาให้ลูกค้านะจะได้มีฐานลูกค้าได้เพิ่มมากขึ้นนะครับตอนแรกๆก็อาจจะลำบากหน่อยถือว่าเป็นข้อเสียไหมนะแล้วแต่เพื่อนๆพิจารณานะก็ request จัดมาให้ให้ลูกค้าเลยครับจะได้มีฐานลูกค้าเพิ่มมากขึ้นนะ มีลูกค้าเข้ามารูดบัตรสวัสดิการของเรามากขึ้นนะครับคนมาเยอะนะครับลูกค้ามาเยอะเนี่ยมันก็จะเกิดความชุลมุนวุ่นวายเนาะบางทีเราก็ต้องสังเกตดูลูกค้าด้วยนะครับบางทีเราคิดเงินอาจจะมีผิดพลาดไปดังนั้นเราต้องมีการคิดเงินแล้วก็มีการดู ให้เรียบร้อยนะครับก็กลัว ลูกค้าจะมาหยิบไปนะครับแต่ที่จริงร้านผมมันก็ไม่มีนะครับลูกค้าแบบนี้เพราะว่าค้าที่อยู่ในละแวกตำบลเนาะมันไม่มีไม่ใช่ลูกค้าที่เราไม่ค่อยรู้จักเลยนะครับมันก็คืออยู่ที่เราการคิดเงินนะครับว่าจะผิดพลาดหรือเปล่าดังนั้นเราต้องระวังให้ดีในช่วงนี้ถ้าลูกค้าเยอะนะมันก็จะมีการสับสนนะครับในการคิดเงินเป็นเรื่องธรรมดาเนาะเราต้องระวังในจุดๆนี้นะครับ การที่เราเข้าบัตร เข้าเป็นร้านธงฟ้านะครับก็เหมือนกับเราเปิดเผยตัวตนว่าเรานะครับขายของขายร้านของชำนะเราก็ต้องเข้าระบบภาษีอย่างอย่างเต็มตัวนะครับเพราะว่าเราก็ต้องมีเป็นมันเป็นการรูดบัตรเนาะเราก็ต้องมีการโชว์รายได้เข้าไปนะครับถ้าเกิดเราได้ถึงเราก็ต้องเข้าไปเสียภาษีนะเสียภาษีปีหนึ่งก็สองครั้งนะครับเพื่อนๆที่เปิดร้านของชำก็อาจจะกลัวบ้างนะครับแต่ว่าไม่ต้องกลัวครับเราถ้าศึกษาดีๆเราก็สามารถจัดการภาษีได้อย่างแน่นอนนะครับก็ที่ร้านของผมนี่ก็มีการเป็นการจัดการภาษีด้วยตัวเองนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆทำไม่เป็นก็ไปสามารถไปจ้างได้นะครับเดือนหนึ่งก็พันกว่าบาท สองพัน นี่แหละครับเกี่ยวกับการทำภาษีนะครับแต่ว่าภาษีถ้าเกิดยอดยังไม่ถึงล้านแปดแสนบาทนะครับก็เป็นภาษีแบบธรรมดานะครับปีละสองครั้งไม่ใช่ภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับที่ยอดถึงหนึ่งล้านแปดแสนบาทต่อปีนะ ของผมนี่ถึงแล้วนะครับหนึ่งล้านแปดแสนบาทต่อปีทำทั้งภาษีแบบธรรมดาและก็ภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับไปเราไปดูข้อสุดท้ายเกี่ยวกับ ข้อสังเกตดีกว่านะครับ โครงการ ธงฟ้าประชารัฐเนี่ยนะครับก็คือเป็นโครงการของรัฐบาลชุดนี้นะครับที่สร้างขึ้นมาเนาะถ้าเกิดสมมติว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับรัฐบาลหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่าโครงการนี้นะครับก็ผีเข้าผีออกนะครับจะให้เงินตอนไหนเพิ่มเงินตอนไหนในอนาคตก็สามารถ ยุบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้ได้เหมือนกันนะดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆโชว์ภาษีเข้าไปแล้วเหมือนที่ร้านผมนะครับหนึ่งล้านแปดแสนบาทนะครับที่ยอดถึงเนาะก็จะติดตัวร้านไปตลอดแล้วก็ต้องทำตลอดแต่ว่าโครงการนี้มันจะยุบตอนไหนเราก็ไม่รู้นะครับมันก็ถ้าเข้าแล้วก็อยู่ในอย่าให้ถึงล้านแปดแล้วกันนะครับนี่คือคำแนะนำของผมนะร้านใหม่ๆคงไม่ถึงแน่นอนแหละครับเพราะว่าตอนนี้ค่อนข้างเยอะแล้วคงไม่ถึงเหมือนตอนแรกๆครับของผมนี่ถึงตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะเพราะว่าร้านค้าสวัสดิการยังไม่เยอะนะครับ ครับ ก็สรุปสุดท้ายนะครับเกี่ยวกับข้อดีข้อเสียเนาะในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับการที่ผมเปิดร้านได้มีการขยายเติบโตได้ขนาดนี้เพราะว่าการมีการันตีรายได้แต่ละเดือนนะเดือนละประมาณสามร้อยบาทก็เดือนหนึ่งก็ประมาณแสนหนึ่งมันก็สามารถที่การันตีรายได้ทำให้ผมเนี่ย สามารถที่จะขยายร้านแล้วก็สามารถเพิ่มสินค้าเข้ามาค้านะมีฐานลูกค้าที่อย่างเหนียวแน่นนะไม่ใช่แค่ลูกค้าบัตรประชารัฐนะครับเพราะมีลูกค้าเงินสดด้วยเพราะว่าลูกค้าช่วงเป็นบัตรและเงินสดนะครับของที่ร้านผมนะเป็นลูกค้ากลุ่มเดียวกันเลยนะครับช่วงไม่รูดบัตรเขาก็มาซื้อเงินสดเหมือนกันบางทีเขาก็ใช้เงินสดมากกว่าใช้บัตรด้วยนะครับส่วนเรื่องภาษีนะเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าผมในส่วนตัวนะครับผมคิดว่ามันไม่ถึงร้านเพื่อนๆที่เปิดใหม่นะไม่ถึงหนึ่งล้านแปดแสนบาทแน่นอนนะมีประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับประสบการณ์ในการข้อดีข้อเสียของ ร้านพัดพลอยรุ่งเรืองการค้าเกี่ยวกับการเป็นร้านธงฟ้าตั้งแต่ยุคแรกๆเลยนะครับผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับแล้วก็เพื่อนๆก็คงจะ Subscribe ให้ผมนะครับจะได้ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะในการทำคลิปต่อๆไปเกี่ยวกับร้านขายของชำการสร้างรายได้เกี่ยวกับการขายของตลาดนัดอะไรประมาณนี้นะครับก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้ก็สุดท้ายนี้ก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไปแล้ว
Know you will be ready when the reggae carnival come to town, 'cause you know we have music. I know you will be ready when the Rasta carnival come to town, 'cause you know we got music.